เพื่อนๆครับ ซูเลียน นอกจากจะมีบียัง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วเรายังมีเครื่องฟอกอากาศที่ทำให้อากาศ สดชื่นในทุกๆที่ที่เราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือว่าในบ้านของคุณด้วยเครื่องฟอกอากาศ Beyond Microplasma คุณครับปัจจัยหลักๆของมนุษย์เลยนอกจากมีอาหารที่มีคุณภาพที่ดีต่อร่างกายของเราแล้วนะครับเรายังมีเครื่องฟอกอากาศที่ทำให้อากาศสดชื่นนะครับขจัดแบคทีเรียมากมายและมีอะไรอีกครับ ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าอากาศหรืออาหารเลย เดาออกไหมครับ ถ้าเดาไม่ออกตามผมมา นี่เลยครับ เครื่องกรองน้ำ Beyond Water ถ้าพูดถึงเรื่องของการบริโภค สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือน้ำ น้ำดื่มมีความสำคัญต่อร่างกายและการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากที่สุดครับ การดื่มน้ำให้เพียงพอแต่ละวันเป็นความสำคัญขั้นต้นในการดูแลสุขภาพเลยนะครับซูเลียนเห็นความสำคัญของน้ำดื่มเราจึงได้มีเครื่องกรองน้ำ Beyond Water มีประสิทธิภาพสูงมากๆครับเป็นเครื่องกรองน้ำที่มีการแบ่งให้น้ำไหลผ่านระบบท่อกรองพิเศษ ที่มีประสิทธิภาพสูงถึงเจ็ดท่อทีเดียว และเจ็ดท่อนี้ก็เต็มไปด้วยการบรรจุสารกรองสารบริสุทธิ์และสารกระตุ้นและได้รับการรับรองเพื่อการใช้กับน้ำ เพื่อให้ได้น้ำ ซึ่งมีคุณภาพสูง และก่อนที่น้ำจะออกจากระบบเครื่องกรองนั้น น้ำยังถูกส่งผ่านขบวนการสนามแม่เหล็กที่มีกลไกสร้างสนามแม่เหล็กอันทรงประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่มีคุณภาพสูงสุดจริงๆนอกจากระบบการกรองที่มีประสิทธิภาพแล้ว รูปแบบภายนอกยังมาด้วยรูปแบบที่เรียบง่ายสวยหรูดูเท่มีสไตล์ และการใช้งานก็ง่ายมากๆครับ และนอกจากนี้การกรองใช้สารกรองเม็ดบอลไบโอฟาอินฟราเรด ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมาก และยังมีสนามแม่เหล็กถาวรพลังงานสูง ทำให้เครื่องกรองน้ำ Beyond Water ทำงานได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับและก็หมดปัญหาการที่จะต้องหาที่ติดตั้งเครื่องกรองน้ำใช้เครื่องกรองน้ำ Beyond Water กันสิครับ เพราะเราไม่ได้แค่ด้วยระบบที่กรองน้ำให้สะอาดเท่านั้นแต่ยังช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ดีต่อร่างกายอีกด้วย เครื่องกรองน้ำ Beyond Water ของเราเป็นระบบ Bioactive Reforming System ครับผม คุณจะได้น้ำที่บริสุทธิ์เราเรียกว่า Mineral Water คือน้ำแร่ธรรมชาตินั่นเองครับ คุณจะรู้เลยว่า ความบริสุทธิ์และก็สดชื่นของการดื่มน้ำที่มีคุณภาพเป็นยังไง ผมขอแนะนำเลยครับ Beyond Water Bioactive Reforming System เจ็ดท่อกรอง ถ้าไม่ดีผมไม่บอกต่อจริงๆเลยนะครับ เครื่องกรองน้ำ Beyond Water by ซูเลียน